และนี่ สวยงาม เป็นไง สวยกริบสวยกริบนะจ๊ะ อ่าเบาะยังสวยอยู่เลยนะกริบกริบเลยเป็นไง ใช้ได้คันนี้ใช้ได้ แต่งหล่อเหมือนกันด้วย เออ อันนี้ก็ช่วงล่างเงียบสนิทเลย ไม่มี เสียงดังไม่มีอะไรเลย
แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคน กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึงแสน sub ไปเลย
เอาละครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้เป็นพลอยนะครับผมแล้ววันนี้พาทุกคนมาพบกับ Civic เอฟ ซี อีกแล้ว ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ทุกคนเป็น หนึ่งจุดแปด EL ปี สองพันสิบเจ็ด สวยแค่ไหน ก่อนอื่นนี่เบอร์ผมอยู่ด้านล่างนี้ คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้นะก็ add ไลน์กันมาได้นะครับ หรือโทรหาผมได้เลยมาเรามาดูรถคันนี้กันนี่ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด EL ยังไม่ minor change นะครับ ราคาเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะทุกคนก็ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะนี่ มีไฟ daytime running ด้วยด้านหน้านะครับ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอก สวยงาม และตัวนี้ไปเปลี่ยนไฟเลี้ยว ตรงแก้มข้างเนี่ยเป็น แอล อี ดี มานะครับ ใช้ไฟเลี้ยวมุมส้มด้วย นะตัวนี้ก็เป็นยางเป็นล้อแม็กอลลอยสี two-tone นะ ตามสไตล์ของ ปี สองพันสิบเจ็ด อยู่แล้วนะครับ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย สิบแปด เนี่ย สาม ปีจะใช้ตัวนี้นะ ยางปี สิบเก้า เป็นยาง Michelin Primacy โฟร์ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ใช้ยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก นั่นเอง นี่ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมีมาให้ keyless นะครับกุญแจเป็น keyless หูภายในสวยว่ามีเอ่อพรม หก ดี นะครับโอ้โหสวยสวยสวยกริบเลย นี่แผ่นเพจตรงนี้ อ่า ดูแผงข้างโคตรสวย และนี่ สวยงาม เป็นไง สวยกริบสวยกริบนะจ๊ะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย นี่แล้วดูดิ โอ้โห แผงข้างโคตรสวยเลย นี่เป็นไงแล้วก็ดูเม็ดอาร์คตรงนี้ครับ นี่คลิป สีเบจสวยนะ นี่ สปอยเลอร์นี่นะครับสปอยเลอร์บางคันก็มีบางคันก็ไม่มีมาให้นะครับก็แล้วแต่นะว่าจะยังไงสเกิร์ตมีสเกิร์ตด้านล่างมาให้คันนี้ โคตรเท่กล้องถอยมีมาให้อยู่แล้ว อ่ะเปิดดูหน่อยไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ ไฟท้ายนี่เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะสำหรับ Civic พื้นที่เก็บสัมภาระก็เร็วๆราวๆสองร้อยห้าสิบลิตรนะฮะ เดิมๆนี่ไม่เคยเปลี่ยนมาเลยของเดิมๆจากโรงงานนะจ๊ะ แล้วก็ เปิดมาปุ๊บนี่ ยางไหลยังไม่เคยใช้เลยทุกคนของเดิมเลยนะแล้วก็ยางแนวจากโรงงานของเดิมหมด สวยกริบ โอ้ยเป็นไง โอ้โห โคตรสวย คันนี้วิ่งน้อย แล้วสีโคตรสวยเลยอะ ดำสนิทเลย นี่เป็นไง สีเบจ สีภายในเนี่ยเข้ากับตัวสีรถมากเลยนะทุกคน ตัวนี้เขาติดยาง กันเสียงมาด้วยนะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบแกะออกได้เลยนะ นี่เห็นปะ เป็นอาร์คอยู่ครบสวยกริบ ประตูสี่บานนี่ไม่มีโดนเลยโคตรสวยเลย ดูดิโอ้ยกริบเลย แต่พรมสวยจริงพรมสีนี้สวยชอบ นี่เป็นไง โอ้โห กริบกริบเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝาโปร่งของคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับเอาเลยครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝาโปร่งของ Civic คันนี้ดีกว่านะครับ มาโอ้โหรถเดิมเลยว่ะทุกคน ไม่มี ถอดฝาโปร่งมาเลยอะกริบเลยนี่ อินเสิร์ตเข้ามาเลยนะครับโคตรสวย แหม่ไม่น้อยแล้วก็ยัง เนียนทั้งคัน นะโอ้โหนี่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่ยังไงเครื่องยนต์สวยนะครับ กริบกริบมาเดี๋ยวไปดู interior ของคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรคันนี้ฝาโปร่งเดิมเนี่ยบกอยู่ครบ เอาละครับทุกคนครับแล้วตอนนี้นะครับก็อยู่ใน interior ของ เอฟ ซี คันนี้แล้วนะครับทุกคนต้องบอกได้เลยว่าภายในนี่กริบจริงๆนะ วิ่งโคตรน้อยเลยวิ่ง แปดหมื่นห้าพันหกร้อยสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับก็หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ Multi Information Display นะครับก็นี่ตามสไตล์ของ เอฟ ซี อยู่แล้วแหละนะครับนี่ก็เคยเห็นกันเป็นประจำนะก็จะมีบ่งบอกค่าสถานะต่างๆอะไรอย่างเงี้ย หน้าจอนี้เลยนะครับนี่ก็กดเลื่อนได้แบบนี้ นี่ เห็นไหมโอ้โหทำได้หลายอย่างเยอะแยะไปหมดนะครับสำหรับหน้าจอนี้ อ่ะแล้วก็พวงมาลัย สวยกริบสวยเช้งเป็นไง โอ้โหกริบมาก นะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม push start นะครับ traction control อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่มตรงนี้เป็นกระจกด้านหน้าเนี่ยออโต้นะ อ่าปรับออโต้สองบานหน้านะครับแล้วก็มีลำโพงไว้ให้ตรงนี้หน่อยนึง นะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะ ก็มีพวกอ่า connect พวก เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรต่างๆนะครับมี ยู เอส บี เอ นี่ ก็ปรับปุ่ม home ก่อนนี่นะครับก็เชื่อมต่อได้หลายอย่างเลยนะ Audio นะครับนี่ก็เป็นไอ้ เอฟ เอ็ม นะถัดลงมาก็จะเป็น Air ปรับออโต้นะครับที่วางของด้านล่าง เกียร์ก็มี พี อาร์ เอ็น ดี เอส แอล นะ L คือ Low S คือ Sport นะครับแล้วก็ เบรกโฮนะเบรกมือไฟฟ้า Econ นี่ก็มีที่ใส่ แก้วน้ำนะครับนี่เห็นไหม ที่ใส่แก้วน้ำมีให้เลือกสองอันแล้วก็เป็นที่ใส่ของด้วย อืม มีช่อง ยู เอส บี เอ หนึ่งจุดนะตรงนี้ สวยงามสวยงามนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ มี ยู เอส บี เอ แล้วก็มีช่อง power outlet นะครับก็มีอยู่สาม สาม สามจุดเชื่อมต่อเลย นะ เยอะเหมือนกันนะ พอร์ตเชื่อมต่อนะครับแล้วตัวนี้อ่ะแล้วเรามาดู ไอ้นี่กันบ้าง Invoice สามสิบเอ็ดเดือนสิบปีสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เข้าสู่ทุกระยะเลยนะ เจ็ดหมื่น นี่ตึ๊ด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 เข้าหมดเลยเดี๋ยวเข้า แปดหมื่น อีกทีหนึ่งนะครับก็เหมือนเดิม ใครซื้อคันนี้เดี๋ยวผมแถมเป็นโปรโมชั่นให้ผม เข้าศูนย์เช็คระยะให้หนึ่งครั้ง เป็นไง ใจเวลาตัวนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล ก็คือตัวท็อปของ หนึ่งจุดแปด นั่นแหละนะครับก็ หนึ่งจุดแปด จะมี E มี อี แอล ใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นเบาะสีเบจแบบนี้ อ่าเบาะยังสวยอยู่เลยนะกริบกริบเลยเป็นไง ใช้ได้คันนี้ใช้ได้อย่างชอบเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรทุกคน เอาละครับทุกคนครับแล้วก็อยู่ในผู้โดยสารตอนหลังของ เอฟ ซี คันนี้แล้วนะครับทุกคนโอ้โหโถงนั่งสบาย space legroom เหลือเยอะ headroom ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญคันนี้นะเพดานสะอาดมากๆนะครับไม่ค่อยไม่มีริ้วรอยเลยนะไม่มีรอยเลอะรอยอะไรเลยนะครับสวยด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นออกแนวแบบสีเบจนะ นี่ดูเบาะดิใหม่กริบเลยรถวิ่ง แปดหมื่น โลทุกคนนี่มีที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้านหลังไม่มีช็อตไม่ไม่มีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรต่างๆนะครับ ก็ใช้กับตัว ยู เอส บี เอ ตรงคอนโซลกลางอย่างเดียว แค่นั้นเองเออแต่ detail ต่างๆใหม่มาก น่าใช้แล้วราคาไม่แรงอ่ะเดี๋ยวเราไปลอง test drive คันนี้ดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรทุกคนไปเอาละครับทุกคนครับแล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามา test drive เอฟ ซี คันนี้ดีกว่านะครับวิ่ง แปดหมื่น กิโลนะโอ้โหช่วงล่างเงียบสนิทนะครับ รถปีสิบเจ็ดวิ่ง แปดหมื่น กิโลถือวิ่งน้อยมากๆเลยนะ อืม ขับดีนะผมชอบ ผมชอบ หนึ่งจุดแปด ทั้ง หนึ่งจุดห้า เลยนะจริงๆอะ Civic ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไหนผมว่าโอเคหมดอะนะแล้วแต่คนชอบเลยแล้วแต่งบประมาณด้วยเพราะว่าตัว หนึ่งจุดแปด แบบเนี้ย ก็ราคาถูกคือ body มันก็เหมือนกันนึกออกไหมมันราคาถูกอะ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบก็ราคาสูงหน่อยไม่หน่อยอะก็น่าจะสูงประมาณเป็นแสนอะนะก็เลือกกันเอาระหว่างใครชอบอะไรยังไงนะครับแต่ว่าขับดีไหมเหมือนกัน feeling ช่วงล่างคล้ายกันนะครับ แต่งหล่อเหมือนกันด้วยเออ อันนี้ก็ช่วงล่างเงียบสนิทเลยไม่มีเสียงดังไม่มีอะไรเลย ไป เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน นะแล้วเดี๋ยวไปดูช่วงล่างของคันนี้กันไป เอาละครับทุกคนครับแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามา ดูช่วงล่างของ เอฟ ซี คันนี้ดีกว่านะครับปี หนึ่งเจ็ด เป็นยังไงบ้างนะ ก็โช้คเดิมๆเลย นะก็ยังไม่มีรอยน้ำมันรอยรั่วรอยซึมนะ ก็ปกติดีนะครับแล้วก็ตัวยาง ยางเป็นไพเมซี่นะครับก็ Bridgestone เอ้ยมิชลินบูทวิด มิชลินไพเมซี่โฟนะดอกก็ยังลึกๆอยู่ปียางปีหนึ่งเก้านะครับ ก็จริงๆแล้วใครอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะเพราะยางยางชุดนี้ไม่แพงเท่าไหร่นะครับเส้น สามพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาทก็มีนะครับ ก็ด้านล่างก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำมาแน่นอน catalytic อะไรตรงอย่างทุกอย่างอยู่ครบหมด นะไม่โดนตัด cat นะ <laughs> อ่ะด้านหน้ามี อะไรไหมโอเคลูกหมากกันโคลงยังแน่นอยู่นะครับแล้วก็ยางหุ้มเพลาโช้คหน้ายังดีอยู่ ถ้าเปิดพวกนี้ช่วงล่างเนี่ยนะครับถ้ารถปีประมาณห้าปีแบบนี้ ถ้าเกิดช่วงล่างมีอะไรสึกหรอหรือว่ามี เอ่ออะไรที่มันจะต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยผมผมเปลี่ยนให้หมดนะพวกลูกหมากกันโคลงพวกโช้คพวกอะไรพวกนี้ผมทำให้หมดนะไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้ดีกว่าว่าจะขายเท่าไหร่ครับ เอาละครับทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดของเจ้า Civic นะครับปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะสีดำไมล์น้อยมากเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนก็ add ไลน์กันมาได้แล้วคันนี้ขายเท่าไหร่ก็ตามนี้เลยนะครับ เจ็ดแสน เอ้ย หกแสน เอ่อ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะก็ผ่อนอยู่ราวๆประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสามพัน บาทก็ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีนะดอกเบี้ยก็ตาม rate นี้เลยนะครับทุกคนก็ผ่อนเบาๆสบายๆนะคันนี้มี warranty หลังการขายให้ หนึ่ง ปีด้วยนะครับก็เข้าศูนย์ Honda ได้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ยาอาหม้อน้ำคอมเพรสเซอร์แอร์ระบบ เอ บี เอส ต่างๆเนี่ยรับประกันหมดเลยนะครับเข้าศูนย์ Honda ใกล้บ้านคุณได้เลยอยู่จังหวัดไหนถ้ามี Honda ก็เข้าได้เลยนะครับแล้วตัวนี้อ่ะ จัดไฟแนนซ์ยังไงโอนเงินมาบัญชีนี้ได้เลย ห้าพัน บาทนะครับจองรถไว้ได้เลยซื้อรถซื้อจัดไฟแนนซ์ก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้นนะครับส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกสามร้อยหนึ่งกิโลเมตรถัดไปคิดกิโลเมตรละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองแล้วตัวนี้ จะอยู่ต่างจังหวัดจังหวัดใดก็แล้วแต่นะครับผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะอ่าเอาละอย่าลืมคันนี้กริบกริบแบบนี้สวยๆวันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันเอาละ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม